ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย นัดพิจารณา แล้วก็นัดพิจารณาในวันเดียวกันเนี่ยถึงสามเรื่อง ดูเป็นหนึ่งเหมือนจะเร่ง เหมือนจะเร่งนัดอะ แม้ในประเด็นที่สี่เนี่ยไม่เกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญ เป็นวันที่ท่านอดีตนายกทักษิณจะต้องไปพบสูงสุดเพื่อตัดนำตัวไปส่งฟ้อง ตามที่มีคำสั่งไปแล้วก็ตามแต่ทุก เรื่องทุกรายการสี่คดีเนี่ยมาบรรจบประจวบเหมาะกันในวันที่สิบแปด ทั้งนั้นเลย วันที่สิบแปดเนี่ยเป็นการตัดสินเรื่องวุฒิสมาชิก การได้มาซึ่งวุฒิสมาชิกว่าขัดต่อ รัฐธรรมนูญตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดแห่งรัฐธรรมนูญหรือเปล่า นะ อันนี้ก็อาจจะมีความจำเป็นที่จำเป็นต้องเร่งด่วนเพราะว่า ในวันอาทิตย์ที่สิบ มันจะมีการเลือกตั้งสวในระดับจังหวัด และมี ข้อมูลข้อเท็จจริงมาจำนวนมากครับจากแหล่งหลายหลายที่ว่า หัวกันมาบ้างจัดตั้งบ้าง มีการ ว่าจ้างกันมาบ้าง ขั้นตอนเนี่ยดูเหมือนว่าจะที่จะมาเป็น ผู้ ดำรงตำแหน่งสวเลยคือมาสมัครเสียเงิน สองพันห้าร้อย แล้วก็อยากจะมาเป็นตัวเลือกเพื่อ เสียตังค์มาเลือกซะมากกว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่มันจะตรงกับวัตถุประสงค์กับพรบนี้หรือเปล่า ที่กกต.ออกระเบียบคำสั่งจนไปถึงมีการร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ แต่มันมีสอง
คือเรื่องที่หนึ่งเนี่ย พี่ศักดาเรื่องที่หนึ่งแล้วเราพอมองเห็นเหตุผลตามที่พี่ศักดาอธิบายว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคงต้องรีบตัดสินหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเกิดจะเกิดสังคมจะลังเลว่ากระบวนการซึ่งในเวลานี้เขากำลังเดินกันอยู่ในการจะเลือกสวกันมาจากระดับอำเภอจังหวัดแล้วก็จะมาระดับชาติอยู่ไวๆนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยต้องรีบตัดสินว่าตกลงว่ามันขัดหรือมันแย้งสมมุติสมมุติต่อไปอีกว่าเอ้ยแล้วสมมุติว่าเกิดมันขัดขึ้นมาจริงๆล่ะเอ้ามันจะไปตรงกับที่คนเคยคาดการไว้ไหม ในอดีตเขาเคยคาดการว่า สวชุดรักษาการปัจจุบันซึ่งเป็นสวเฉพาะการสองร้อยห้าสิบท่านซึ่งรักษาการอยู่ตอนนี้เนี่ย จะได้รักษาการยาวๆไอ้นี่จะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่จะทำให้สวสองร้อยห้าสิบท่านเนี่ยรักษาการไปยาวๆไหมว่าถ้าเกิดสมมติศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน ว่าพรปได้มาซึ่งวุฒิสภาเนี่ยขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ทำให้คนคิดอย่างนั้นได้ไหม
มีสิทธิ์คิดได้ครับแต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ย มันมาภายหลัง คุณพัชระครับการที่จะเนี่ยหมายถึงว่ามันไม่ได้ตรงไปตามหลักการและเจตนาการได้มาซึ่งสวที่มีการออกระเบียบของกกต.เท่านั้นเอง ทีนี้ประเด็นของมันเนี่ย ถึงแม้ว่า พี่น้องประชาชนจะตั้งข้อสังเกตว่าเอ สวบางส่วนอยากจะดำรงตำแหน่งคือปฏิบัติหน้าที่ต่อไปให้ยาวนานที่สุด วิธีการทำให้สวยังเลือกไม่ได้ภายในวันที่สองกรกฎาคมเนี่ย ก็จะทำให้สวชุดเก่าอยู่ไปได้ อีกยาวนาน แต่ประเด็นข้อเท็จจริงมันมีอยู่ว่าครับว่าตั้งแต่กกต.ออกระเบียบ คำสั่งที่มันมีความยุ่งยากซับซ้อน คนที่เข้าไปเลือกแล้วเนี่ย ยังงงตัวเองอยู่เลยว่าเลือกแบบไหนเลือกไฟเลือกจัดกลุ่ม แล้วมันมีหลักการว่าการนิยามผู้รับเลือกตั้งเป็นสวเนี่ย จะต้องหมายถึงว่าผู้ที่ประสงค์จะดำรงตำแหน่งในการเป็นสว ฉะนั้นเขาต้องเลือกตัวเองด้วย ไปเลือกมาเพื่อเลือกคนอื่นไม่ได้ แต่ปรากฏข้อเท็จจริงในขณะนี้สวบางผู้สมัครบางคนในระดับคะแนนเลย แสดงว่าเขาไปเลือกคนอื่น และไม่ได้ลงคะแนนให้ตัวเอง ซึ่งมันผิดหลักธรรมชาติ ที่สามารถเลือกตัวเองและเลือกไฟเลือกต่างกลุ่มได้เมื่อคะแนนไม่มีมันก็เลยกลายเป็นว่า นี่เป็นการหัวจัดตั้งมาเพื่อลงคะแนนจริงไหม ข้อสองเนี่ยการออกระเบียบมีข้อห้ามมากมายเนี่ย บางคนเนี่ย ผิด หลักคุณสมบัติหรือเปล่าการตรวจสอบแบบนี้เนี่ยยังไม่เข้มข้นเพียงพอและถ้าได้ไปสวและสวถูกสอยอ่ะเพราะไม่เข้าตามสมบัติเงื่อนไขของยี่สิบกลุ่มเนี่ย พอไปช้าแล้วมันจะยิ่งทำให้กระบวนการล้มไม่ได้สวสองร้อยที่มาจากการเลือกตั้งยิ่งล่าช้าไปอีก ฉะนั้นเหตุผลที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับเรื่อง มาจากที่ผู้สมัครบางคำร้องต่อศาลปกครองแล้วส่งมาให้ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมันมองได้ทั้งสองมุม มุมแรก มีปรากฏการณ์ข้อเท็จจริงที่จะไม่บริสุทธิ์ ซึ่งการได้มาและขัดต่อรัฐธรรมนูญจริง ศาลก็รีบสั่งการซะ ประการที่สองเนี่ยเดินมาครึ่งทางแล้ว เห็นว่าเอาละ สถานการณ์เนี้ยจะทำให้สวเนี่ย ไม่สามารถที่จะเลือกตั้งต่อไปได้และให้กลับไปเริ่มต้นหนึ่งใหม่ ทำให้สวนี้ยังอยู่อีกยาว นี้มันก็มองได้สองสองอย่าง อยู่ที่ข้อเท็จจริงในคำตัดสินเนี่ย ซึ่งพี่น้องประชาชนคุณพัชระและผมก็จะได้ได้รู้ได้เห็นกันเหมือนกันว่า พยานหลักฐานอะไร ที่เป็นข้อเท็จจริง และหลักเกณฑ์ข้อกฎหมายระเบียบของ ตรงไหนข้อไหน ที่ดูแล้วเป็นการฝ่าฝืนทำให้สวเนี่ย ถ้าดำเนินการต่อไปแล้วจะขัดต่อรัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยจะเป็นตัวบ่งชี้และบอกให้เห็นถึง เป้าหมายเจตนาที่แท้จริงของศาลรัฐธรรมนูญว่าที่เนี่ย ถูกต้องเป็นจริงหรือไม่
ครับ ก็นอกเหนือจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยเรื่องคำร้องว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่ากันได้มาซึ่ง สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะครับขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่าเนี่ยยังมีอีกหลาย step นะที่จะร้องให้ล้มการเลือกตั้งสวได้ตามที่พี่ศักดาพูดเนี่ยว่าเฮ้ยไอ้คนไปลงคะแนนแล้วไม่ลงคะแนนให้ตัวเองก็มีว่าเป็นไปได้ยังไงนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็ฟังมาแล้วเขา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 แก้ตัวนะนะวันนี้ได้ยินแล้วเขาบอกว่าที่ผมไม่ลงคะแนนให้ตัวเองเป็นศูนย์เนี่ยก็เพราะว่าผมเห็นว่าสวท่านอื่นดีกว่าผมไงคุณสมบัติดีกว่าผมก็ไปให้คนโน้นคนนั้นคนโน้นกับคนนั้นผมก็ไม่ได้เลือกตัวเองอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะซึ่งก็เอาละไม่เป็นไรแต่ว่าในมุมของพี่ศักดาเนี่ยคิดว่ามีอีกหลายสเต็ปที่จะทำให้เกิดการล้มการเลือกสวก็ได้ ใช่ไหม
ถูกต้องถ้ามันช้านานไปถ้าหากว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันพอไปได้แล้วยังปล่อยให้เนิ่นนานไปเนี่ย คนที่จะตกเป็นจำเลยก็คือกกต. การร้องต่อกกต.มีข้อเท็จจริงมาสู่กกต.ตั้งหลายอย่างและจากพฤติกรรมการเลือกระดับอำเภอการเลือกตั้งแต่การสมัครตั้งแต่การเลือกตั้งแต่การออกคำสั่งจนถึงการเลือกระดับจังหวัดเนี่ย คุณปล่อยมาได้ยังไงแล้วคุณค่อยไปร้องศาลเนี่ยอันนี้มันเป็นเปล่าอันนี้กกต.เนี่ยจะโดน ศาลเนี่ยมีหน้าที่ในการตัดสิน แต่กกต.เนี่ยเป็นตัวแคท เป็นตัวคัตเตอร์ว่ากระบวนการเนี่ย มันเริ่มที่จะไม่ดีและไม่ตรงไปตรงมาและ มินเมต่อความผิดพลาดคลาดเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกจะเจตนาหรือไม่ก็แล้วแต่ การลงคะแนนของผู้ที่จะมาสมัครเสนอตัวมันเป็นการฮั้วหรือมีเจตนาที่จะมาเป็นสวจริงๆเพียงแต่ว่าเลือกเขาก็ได้และเลือกตัวเองก็ได้เนี่ย มันมี กระบวนการจริงหรือ นี่ยังไม่รวมว่าเป็นคนของพรรคการเมืองหรือเปล่าพรรคการเมืองส่งคนมาลงกลุ่มไหนมันเป็นยังไง มันมีอีกหลายขั้นตอน อันเนี้ยผมเลยคิดว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ผมว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการต้องดูการตัดสินอีกทีหนึ่งนะ
ครับ
เพราะถ้า
ฮะ
เร็วไป ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ แต่ถ้าช้าเกินไป
อ่าฮะ
ถ้าช้าเกินไป ก็มีพวกกันที่อยู่ในกระบวนการเช่นกกต ที่อาจจะถูกฟ้องเป็นจำเลย ถูกดำเนินคดีอาญาหรือถูกชดใช้ได้ แล้วมันก็จะมีปัญหาในเรื่องการได้สวช้ากันออกไป อันนี้ก็เป็นการคัดว่า ถ้าหากจำเป็นต้องช้า ก็ไม่ได้ให้ช้าจนเกินเลย เขาวิพากษ์วิจารณ์กัน อาจจะช้าไปสักเดือนหนึ่งก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าช้าไปทิ้งหกเดือนเนี่ย ช้าไปทิ้งปีหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นปัญหาต่อประเด็นการเมืองที่เรากำลังจะพูดกันนะว่า นายกจะเป็นยังไงเรื่องการยุบพรรคจะเป็นยังไงการเมืองไปหมดมันเกี่ยวโยงกันแต่เรื่องนี้ผมมองว่ายังเกี่ยวโยงเล็กๆน้อยๆนะ